ละเชอเงเงละเชอเงเงย
เฮ เอาเฮเฮ
คำพระท่านว่าอานานาจิตตั้งหลายคนหลายอย่างไม่เหมือนกันนะสิ
เอาเฮเฮ
ทีนี้ต้องต่อเนื้อกันใครนึกอะไรได้เข้ามาช่วยร้องด้วยคนละคำคนละคำแต่ว่าคนขึ้นขึ้นก่อนอะไรคนลงท้ายต้องลงกลอนเดียวกับคนขึ้น ไม่เหมือนกันนะสิ
ก่อน
กอลี
ลงสระอี
อ่าตามนั้น
แล้วน้องขึ้น
นายโยงต่อ
ลงท้ายที่
น้าพวงครับ
ได้ช่วยกันช่วยกันเฮ เอาเฮตัวฉันชอบกินตัวฉันชอบนอน
ฉันชอบละคร
ฉันชอบดนตรี
เฮ เอาเฮ และฉันชอบเหล้าขาวฉันชอบเหล้าโรง
ชอบแม่โขง
ฉันชอบรีเจนซี่
โอ้ เลือกดีซะด้วยเอาเฮ เอาเฮ และฉันชอบรถเบนซ์และฉันชอบวอลโว่
ชอบเปอร์โย
ฉันชอบแท็กซี่
โอ้ย
โอ้เอายี่ห้อดีๆไปหมดเลย
ยี่ห้อดีๆมีเต็มประเทศไทย
มันต้องลงท้ายสระอีสิ
ลงท้ายสระอี
เออ
ยี่ห้อมอเตอร์ไซค์ก็มี
ยี่ห้ออะไร
ยามาฮี
มีแต่ยามาฮ่า
อย่าไปมั่ว ลงท้ายสระอีเขามีอยู่มอไซค์อะ
ยี่ห้ออะไร
เวสปี้
เวสปี้
มีแต่เวสป้า
เอารถยนต์ดีกว่านะพวงออดี้สระอีไหมเฟอร์รารี่แลมโบกินี่
ขอให้เที่ยว
เฮ เอาเฮเฮฉันชอบรถเบนซ์และฉันชอบวอลโว่
ชอบเปอร์โย
ฉันชอบเวสปี้
เฮ้ยเอารถยนต์นี่เฮ เอาเฮเฮฉันชอบรถเบนซ์และฉันชอบวอลโว่
ชอบเปอร์โย
ฉันชอบออดี้
เฮ เอาเฮเฮฉันชอบเล่นม้าฉันชอบเล่นมวย
ชอบแทงหวย
ฉันชอบแทง
เฮ จะหยุดทำไมอยู่วะน่ะ
มันหยุดอ่ะ
มันหยุดมันก็สะดุดต่อการฟังเด็กก็กำลังฟังสนุกสนุกพอแกหยุดมันก็โอ้โหไม่ได้ต่อเฮ้เฮ้ต่อต่อเอาเฮ้ แล้วฉันชอบเล่นม้าฉันชอบเล่นมวย
ชอบแทงหวย
ชอบแทงลอตเตอรี่
เฮ้เอาเฮ้ฉันชอบหน่อต้องและฉันชอบหน่อไผ่
ชอบหน่อไม้
ฉันชอบหน่อมี
เฮ้เอาเฮ้ฉันชอบกุ้งนางฉันชอบกุ้งฝอย
ชอบดมหอย
ชอบดมนะ
จะมาเฮ้อะไรอีกเนี่ยแฮ่อะไรนักหนา
หอยทอดหอยทอด
ไม่จะดมทำไมล่ะทำไมไม่กินล่ะครับ
ดมกลิ่นหอมดี
กินเลยเหรอ
กินเนี่ย
เฮ้เอาเฮ้เฮ้ฉันกินกุ้งนางและฉันกินกุ้งฝอย
ฉันกินหอย
ฉันกิน
จะมาขำอะไรตอนนี้เนี่ย
ไอ้กุ้งหอยของทะเลมันแสลงโลก เอาไปสัตว์บกดีกว่า
เอาแบบบกบก เอาเฮ้เฮ้ฉันชอบกินเป็ดและฉันชอบกินไก่
ชอบกินไข่
ฉันชอบกินขี้
เฮ้โอ้
แล้ว
ร้อง ร้องขนาดนี้อย่าต่อกันเลยไอ้ทิศ
โอ้แล้วน้องกินเป็ดกินไก่แล้วโยกกินไข่แล้วผมจะกินอะไรเราลงท้ายสระอีอ่ะ
ฉันชอบกินเป็ดและฉันชอบกินไก่ชอบกินไข่ชอบ เค เอฟ ซี เฮ้เอาเฮ้เฮ้
อ้าวมี เค เอฟ ซี ก็ไม่มีใครบอก
ไม่เป็นไรบอกแล้วกินเลย
แต่กินขี้อิ่มแล้วนะ
เวนเลย
เอ๊ะใครใครร้องเพลงอะไรได้กัน
อันนี้เป็นเพลงเกี่ยวข้าว
เออเออ
เพื่อชีวิตดีกว่าไหมจริงๆศิลปะพื้นบ้านเราเรามีเยอะเนาะเป็นเพลงเอ่อพวกเอ่อพื้นบ้านเพลงฉ่อยลำตัดแล้ว เพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตหรือเพลงลูกทุ่งแท้ๆนี่ก็เป็นศิลปะพื้นบ้านอีกแขนงหนึ่งเอางี้ดีกว่า เดือนเพ็ญสักเพลงผมจะร้องเอง
เดือนเพ็ญ
ครับ
เดือนเพ็ญผมร้องเอง
คุณร้อง
ผมร้อง
คุณร้อง
ดนตรีขึ้นมา
งั้นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นดนตรีด้วย
อ่ะ
ผมเล่นดนตรี
ย่องเล่นได้เหรอ
เล่นได้ได้
เอาดนตรี
โน้โน้มาลงมา เออมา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 ลงมา เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นดนตรีคุณร้องใช่ไหมเดือนเพ็ญ อ่ะอ่ะอันนี้ลูกชายลูกชายคนเล็กทุกกับลูกทุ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 
มันโตเป็นหนุ่มขนาดนี้ยังให้มันทุกข์อยู่เลย สวัสดีฮะ
ปกติก็ไม่ค่อยได้มากับพ่อหรอกแต่วันนี้ต้องมาด้วยเพราะว่าแม่เขาไม่อยู่บ้าน
แม่เขาไปไหน
ก็มาด้วยกันนี่แหละ บ้านไว้
ไม่พูดทีเดียววะ
น้องน้องฟลุ๊กฟลุ๊กนี่เก่งมาก เขาบอกว่าเลือดข้นกว่าน้ำ ดี เอ็น เอ ในตัวเราเนี่ยมันถ่ายทอดถึงลูกลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ผมไม่เคยสอนลูกในเรื่องศิลปะการแสดงแต่ลูกเป็นเองโดยสายเลือด เก่งมาก สั่งปุ๊บแสดงได้เลย
เรียกลูกขึ้นมาให้เอาเครื่องดนตรีมาให้นึกว่าจะเป่าเลยเอาลูกขึ้นมาคุย โอ้ยมันขี้โม้อะไรขนาดนี้ มันทำอะไรได้บางยง
ฟุกมันเก่ง
เก่งอะไรเก่งบ้าบออะไรมายืนทุกคนดูนี่นะเก่ง ฮะมันเก่งอะไร
มานี่มานี่ดูดูดู
มันเก่งอะไรเก่งอะไรถามหน่อยเก่งอะไร
สั่งปุ๊บแสดงได้เลย
แสดงอะไร
อ่ะมาดูดูดูอ่ะดูดูอ่ะ one two three ทิ้งหน่อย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 
สมเพศมึงสองคนพ่อลูกกันเลย ไอ้นั่นโตไปหนุ่มมันอายนะ มันไม่อยากทิ้งน้อยหรอกแต่พ่อมันบังคับไงไม่ทำก็ไม่ได้ตังค์กินขนมไง
ก็เก่ง
เก่งตายแล้วลูกคนอื่นเขาเก่งคนนี้เขายังไม่เอาขึ้นเวทีเลยย่อง
ลูกคุณทำได้อย่างลูกผมไหม
อย่าอย่าพูดถึงลูกผม ถ้าลูกผมนะเก่งกว่านี้เยอะแยะถ้าขึ้นมาแล้วลูกแกจะอาย
เอาลูกคุณขึ้นมา
ให้แกให้ลูกแกลงไปก่อนซะ
เอามาเลยไอ้นันนงเอามา
เอามาแข่งประชันกันเลยไหม
ใช่
ใครชนะเอาสนามหลวงไปเอาไหม เอาไหม
มึงจะขน ไม่มีที่เก็บบ้านกูไม่มีแต่ถุน
ไม่แน่จริงเลย
อ่ะเอาลูกมาเลย
โอ้ยเอาจริงไหมน่ะ
เอาจริงครับ
ท้าเหรอ
ถ้า
โอ้ยมันใส่ไอ้หนู ขึ้นมาเลยลูกไอ้หนูหนู ไอ้หนู เอาไอ้หนูมายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก นี่ นี่ไอ้หนูที่ท้องสนามหลวงนะคนเยอะนะลูกเขามาเล่นสงกรานต์กันอย่าไปเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวจะไปเผลอแมวจะคาบไปกินเข้า พ่อไม่ได้เขียนเบอร์โทรศัพท์ใส่เป๋าไว้ให้นะเดี๋ยวหลงนะลูกมานี่มานี่มานี่
โอ้ห่วงห่วงลูกห่วงลูก
นี่ลูกชายผม <laughs> เก่งนะเนี่ยเก่งอัจฉริยะอย่างนี้ ผมไม่เคยสอนลูกนะ แต่ลูกผมเป็นเอง ตอนนี้ลูกผมเป็นเบาหวานแล้ว <laughs> ผมไม่เคยสอนมันนะ <laughs> ถามว่าไอ้หนูไปเอาเบาหวานมาจากไหนบอกหนูเก่งพ่อหนูไม่ได้เรียนนะหนูไม่ได้สอบด้วยแต่หนูได้เป็นแล้ว <laughs> นี่เป็นเบาหวานไม่นานไขมันความดันตามมาด้วย <laughs> และนอกจากนั้นไอ้หนูเป็นอะไรอีกนะลูก
ปอด
ฮะ
ปอดปอดชื้น
ลูกฉันเป็นปอดชื้น <laughs> ต้องมีออกซิเจนอยู่ในรถ <laughs> และไอ้หนูเป็นอะไรอีกนะลูก
เกาเกา
เป็นเกา เอาดิ ลูกผมเป็นเกาได้อะ ไม่ได้เรียนนะแต่มันเป็นเองนะ แล้วเป็นเกานี่เขาห้ามกินสัตว์ปีกห้ามกินเป็ดกินไก่เดี๋ยวมันจะปวดข้อปวดกระดูก <laughs> เมื่อวานร้องไห้อยากจะกินเครื่องบิน <laughs> แล้วบอกกินไม่ได้ลูกเครื่องบินมันมีปีก <laughs> แล้วไอ้หนูเป็นอะไรอีกนะ
ตาฝ้าไปข้าง
นี่เป็นไงตาฝ้าไปข้าง จริงๆลูกชายผมนี่เขาทำยารักษาดวงตาขายนะชื่อลูซีพลัสตานพวงสกัดจากดอกดาวเรืองเป็นยารักษาดวงตาไอ้หนูเคยกินไหมลูก
ไม่กล้ากิน
ถามเองแต่ไม่กล้ากินไอ้เรื่องแบบนี้ต้องไม่ต้องคุยคุยการแสดงดีกว่ามา ไอ้หนู โชว์ให้มันรู้ไปเลยว่าไอ้ไอ้ไอ้ทิ้งน้อยนะมันน่าเกลียดระดับไอ้หนูละซุปเปอร์สตาร์เตรียมตัวนะลูก หวาน ถู
แต่ไม่เอาทิ้งน้อยนะ
ระดับไอ้หนูไม่ทิ้งน้อยนะลูกเตรียมตัวลูก one two three ตุ้งแช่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 ตุ้งฮะ
เอาทิ้งน้อยดีกว่า
ทำทำไมไม่เอาตุ้งแช่
อันเนี้ยมันเซเดี๋ยวล้มหัวฟาด
มามาแข่งกันมา มาเลย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวหัวฟาดเก็บไว้ก่อนเถอะ
โอ้ยเป็นไรต่อให้หัวฟาดก็ไม่เป็นไรลูกฉันแข็งแรง
โอ้ยไอ้นี่น้องฟุกพักผ่อนพักผ่อน น้องฟลุกเนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นมากับพ่อไม่ได้ค่อยมาแสดงเพราะว่าผมจะให้ลูกได้เรียนเพราะว่าเราทำธุรกิจน้ำพริกตะโย่งหมูยอตะโย่งอะไรเนี่ยนำเข้าส่งออกขายตามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยน้ำพริกตะโย่ง เขาต้องเป็นฝ่ายเจรจาเขาเพราะว่าให้รู้ภาษาอังกฤษพูดกับชาวต่างชาติเก่งมากภาษาอังกฤษเก่งมาก
นี่ยังไม่เลิกคุยลูกอีกเหรอเนี่ย เอาจริงน้อยไม่พอคุยว่าลูกเก่งภาษาอังกฤษอีกแล้ว
ก็ฟลุกมันเก่ง
มันมันพูดอังกฤษได้สักคำไหม ไม่ใช่บอกไหนให้ลูกแกพูดอังกฤษสิแล้วก็ยืนตัวตรงแล้วบอกอังกฤษงี้ป่ะ จริงป่ะ แกพูดเป็นไทยให้ลูกแกพูดอังกฤษในคำเดียวกันนะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
อ่ะดูนี่มา
อ่ะดูดิ
ดูดู เดี๋ยวบิดาพูดไทยบุตรพูดอังกฤษ
โอ้โหเดี๋ยวเล็กเล็กเล็กเดี๋ยวจะถีบบิดาให้กระเด็นไปโดนบุตร โอ้ยพ่อกับลูกก็พอแล้ว
เดี๋ยวพ่อพูดไทยลูกพูดอังกฤษ
โอเค
ฮะโอเคจริงๆไหม งงงงงลูกผมบอกโอเคงงงไม่คิดว่าลูกผมจะพูดได้
มันเก่งตรงไหนว่าโอเคเนี่ย โอ้
อ่ะอย่างเดิน
วอก
เดิน
วอก
เดินเนี่ยวอก วิ่งกันละกา
สงสัยนอนมาเสง <laughs> บ้าทั้งพ่อทั้งลูกมึงอะ
เดิน
วอก
วิ่ง
Run
กำลังวิ่ง
Running
ลันนิ่งปลาไหลเข้าไปนอนหลับ ลันไม่ดุกดิก
ใหญ่
Big
เล็ก
Small
นอน
Sleep
ปี๊บ
สังกะสี
ฮะอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ถูกแล้ว
ถูกก็เข้าไป <laughs> ภาษาอังกฤษปี๊บสังกะสี <laughs> ปี๊บสังกะสีไว้ใส่กระดูกพ่อ
ผลไม้
Fruit
ฟรุต
โอ้โหกระเด็นด้วย
สับปะรด
Pineapple
ว้าวไพแอปเปิล กล้วย
Banana
Banana
ลูกไปแถลงเกียรติพ่อมันนี่แหละ
อ่ามะละกอ
Papaya
ไอ้นี่เนี่ยมะละกอภาษาอังกฤษว่าไงนะ
ฟุกพูดถูก
ฟังไม่ชัดแกพูดสิมะละกอ
พัทยา
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอีกครั้งมะละกอ
พัทยา
<laughs> มะละกอบ้านป้าแกพัทยา
ถ้ามะละกอพัทยาน้อยหนาครับบางละมุง
มะม่วง
Mango
Mango มะม่วงแก้ว
เออ
Mango glass
โอ้
มะม่วงฟ้าลั่ง
Mango sky เดี๋ยวเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
อะไรนะ โอ้ยเอาเอาเก่งกันจังเอาที่เก่งนักมานี่ตัวแก่นี่มานี่
อะไร
แกแล้วพูดได้สักคำไหมอังกฤษอะ
โอ้ย
ได้ทุกคำนะเอาอย่างวัด
แพมเพิง
แพมเพิร์สมาแปะตูดลูกแกเหรอ เอาดีๆวัด ไม่ต้องไปหันหาไปหาลูกคิดเองตอบเองวัด เอาดิ วัด วัด
ได้นนงจะพูดแล้ว
พูดเลยวัด
แพมเพิง
วัดนี่คนละเวที
อะไร
วัด
Temple
พระ
มัง
มังทำไมพูดเลยไม่ต้องมังลังเลเหรอ
ไม่ได้ลังเลภาษาอังกฤษเนี่ยมังแปลว่าพระ
ใช่นะพระ
มัง
พระเครื่อง
มอเตอร์มัง
มอเตอร์เครื่องเหรอ พระเครื่อง
มอเตอร์มัง
พระมหาสมปอง
โอ้ยสึกไปแล้วละมัง
พระมหาไพรวัน
โอ้ยสึกไปพร้อมกันละมัง พอเหอะมัง อันนี้น้องฟลุ๊กพักผ่อนลูกอันนี้ครับข่าวดีวันนี้ลูกชายผมมาด้วยนะครับใครที่เป็นแม่ไม้ไร้คู่หรือว่าเหงาใจเรียกใช้บริการลูกชายผมได้นะครับ คืนละสองพัน ลูกชายลูกชายผมคืนละสองพัน
นี่ส่วนลูกผม <laughs> แล้วแต่จะทำบุญ <laughs> ใส่ซองยี่สิบคุยได้ทั้งคืน
อ่าพักผ่อนทุกข์กับลูกทุกทุก
โอ้ยทุกอีกอะ ขยันให้มันทุก